สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ได้เจอกับน้องๆจากใจสมานด้วยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ เราเคยอธิษฐานแล้วพระเจ้าเงียบ หรือว่าเรารู้สึกว่าพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของเราไหมคะ การข้าพเจ้าเคยรู้สึกอย่างนั้น ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าการรอคอยการช่วยเหลือของพระเจ้าเนี่ยมันช่างยาวนานเหลือเกิน แล้วก็ ตอนนั้นก็คือมีเรื่องเอ่อรถชนนะคะ ก็คือรถคนอื่นมาชนเรา ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบ มันต้องรอ รอว่าเขาจะเอายังไง แล้วก็รอว่าจะต้องจัดการเอกสารหรือว่าต้องดำเนินการยังไง เพราะว่า เพราะว่าไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง <laughs> แล้วก็รู้สึกวุ่นวายใจมาก แล้วก็คือมันเป็นช่วงเวลาหลายเดือนทีเดียวที่ที่ต้องรอ แล้วก็ แล้วก็ต้องไปโรงพัก ต้องรอ ต้องโอ้วุ่นวาย แล้วก็แบบรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ตอนนั้นก็คือ มันก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่จะขึ้นมาเสมอว่า พระเจ้าไม่ช้าไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉันใช่ไหมคะ แต่ในใจก็คือแต่หนูรีบค่ะพระเจ้าค่ะแบบ ช่วยได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายๆครั้งเราก็คงมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เรารอคอยคำตอบจากพระเจ้า แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าการช่วยเหลือของพระเจ้าจะมาเมื่อไหร่ หรือว่าเราไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ไม่ไม่รู้คำตอบจากพระเจ้า แล้วเมื่อข้าพเจ้าได้อ่านพระธรรมตอนนี้ก็ทำให้คิดถึงช่วงเวลาที่ต้องรอคอย ช่วงเวลาที่รู้สึกว่า มันไม่ ไม่มีไม่มีเสียงอะไรไม่มีคำตอบ แล้วก็เป็น ทำให้คิดถึงพระธรรมตอนนี้ที่เป็นช่วงเวลาของระหว่าง สี่ร้อย ปีที่ในพระวจนะของพระเจ้าเราเรียกว่ายุคเงียบใช่ไหมคะ ยุคเงียบก็คือยุคที่ พระเจ้าไม่ได้ตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเลย ไม่ได้ตรัสกับชนชาติอิสราเอลเลยเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ซึ่งเป็นรอยต่อของพระคัมภีร์เดิม แล้วก็พระคัมภีร์ใหม่ ตั้งแต่พระธรรมมาลาคีจนถึงผู้เผยพระวจนะยอห์นใช่ไหมคะ พระธรรมมาลาคีเนี่ยเรารู้ว่าเป็นพระธรรมเล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์เดิมเนาะ แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ย ชาวอิสราเอลก็มีความสงสัยเหมือนกันว่า พระเจ้ายุติธรรมจริงไหม หรือว่าเขารับใช้พระเจ้าไปเพื่ออะไร พระเจ้าทรงสนใจหรือเปล่า เช่นเดียวกันคำถามเหล่านี้อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องเผชิญด้วยว่าพระเจ้าสนใจเราไหม พระเจ้ายุติธรรม หรือว่าเรามีชีวิตอยู่ทุกวันเรารับใช้พระเจ้าไปเพื่ออะไร แล้วพระเจ้าก็ ให้พระธรรมตอนนี้เชื่อว่าจะหนุนใจพี่น้องด้วยเช่นเดียวกับที่หนุนใจข้าพเจ้านะคะให้เราอ่านพร้อมกันนะคะมาจากพระธรรมมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบหกถึงสิบแปดนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระยาเวห์จึงพูดคุยกันพระยาเวห์ทรงฟังและทรงได้ยิน มีหนัง หนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำเฉพาะพระพักตร์พระองค์คือบันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระยาเวห์และยกย่องพระนามของพระองค์ไว้ พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เขาทั้งหลายจะเป็นคนของเราเป็นกรรมสิทธิ์พิเศษของเรา ในวันที่เราจะประกอบกิจ และเราจะเมตตาคนเหล่านี้ดั่งชายที่เมตตาบุตรผู้ปรนนิบัติเขา เจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรมระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่ง ขอกลับไปที่ข้อที่สิบหกนะคะ ถ้าเราดูด้วยกันนะคะพี่น้องข้อที่สิบหกบอกว่าอะไรคะบรรทัดแรก แล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระยาเวห์จึงพูดคุยกัน พี่น้องคะคนที่เกรงกลัวพระยาเวห์คือใคร ความเกรงกลัวไม่ใช่ความรู้สึกกลัวเหมือนที่ เจ้านายจ้องจับผิดเราหรือว่าคุณครูที่แบบคอยดูว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไงหรือว่าพ่อแม่ที่จะคอยตำหนิลูกใช่ไหมคะแต่คนที่เกรงกลัวพระยาเวห์คือคนที่ให้เกียรติแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าด้วยชีวิตของเขา คนที่ต้องการที่อยากจะทำให้พระเจ้า มองเห็นชีวิตเขาแล้วก็ยิ้ม นั่นคือคนที่เกรงกลัวพระเจ้า ขอฟังอาเมนจากคนที่เกรงกลัวพระเจ้าได้ไหมคะ โอ้ยเช้านี้เราต้องมี energy นะคะเรากินข้าวต้มไปแล้วนะคะ ขอฟังเสียงคนที่เกรงกลัวพระเจ้าหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ข้อความเอ่อข้อพระวจนะตอนนี้หนุนใจข้าพเจ้ามากแล้วก็เชื่อว่าจะจุดหนุนใจพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า ข้อนี้บอกว่าเมื่อคนที่เกรงกลัวพระเจ้าพูดคุยกันพระเจ้าฟังและได้ยิน ข้อนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่า คนที่เกรงกลัวพระเจ้าหรือว่าผู้ที่เชื่อในพระเจ้าอธิษฐานหรือว่าคร่ำครวญหรือว่า ขอร้องแต่เพียงแค่พูดคุยกันเท่านั้นพระเจ้าก็ฟังและได้ยิน หมายความว่าอะไรคะหมายความว่าพระเจ้าทรงสนใจในชีวิตของเราพระเจ้าทรงห่วงใยในชีวิตของเราแม้แต่การที่เราพูดคุยกัน พระเจ้ายังทรงใส่ใจ บางครั้งพี่น้องคะเราเคยไหมคะที่แบบเรากำลังจะปรับทุกข์หรือว่าเล่าอะไรให้เพื่อนฟังเราก็แบบว่าเออวันนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แบบฟังอยู่ป่ะเนี่ยหรือว่าแบบได้ยินที่ฉันพูดไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า พระเจ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยพระเจ้าทรงใส่ใจ และพระเจ้าทรงตั้งใจ ฟัง และพระองค์ทรงฟังเราทั้งหลายทุกคน ข้อสิบเจ็ดนะคะบอกว่า มีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำเฉพาะพระพักตร์พระองค์คือบันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระยาเวห์และยกย่องพระนามของพระองค์ไว้พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่าเขาทั้งหลายจะเป็นคนของเราเป็นกรรมสิทธิพิเศษของเราในวันที่เราจะประกอบกิจเราจะเมตตาคนเหล่านั้นดั่งชายที่เมตตาบุตรผู้ปรนนิบัติเขา คนที่เกรงกลัวพระเจ้าคะ ชื่อของคุณถูกบันทึกไว้ จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าคุณเป็นคนของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้สนใจ แค่การดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันเท่านั้นแต่พระองค์ทรง จดชื่อของเราไว้ พระองค์ทรงเรียกเราว่าเป็นคนของพระองค์ ฉะนั้นเราทั้งหลายเองก็ควรที่จะอยู่เป็นคนของพระเจ้าเช่นเดียวกันเราก็ควรที่จะมีชีวิตเพื่อพระองค์ ทำให้นึกถึงเพลงหนึ่งในสมัยวัยรุ่น <laughs> ก็บอกว่าเพลงนี้บอกว่า ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอจะรักจะดีกับเธอเนี่ยพอร้องก็รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพลงนี้กำลังจะบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงใส่ใจสนใจชีวิตของคุณ และพระองค์เรียกคุณว่าเป็นคนของพระองค์คุณก็ควรจะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเป็นของพระองค์จะรักจะดีต่อพระองค์และมีพระองค์อยู่ทั้งหัวใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าเป็นกรรมสิทธิพิเศษของพระองค์พระองค์บอกว่าพระองค์จะเมตตาต่อคุณ เหมือนกับบุตรที่ปรนนิบัติพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่การปรนนิบัติพระองค์การรับใช้ของพระองค์ในชีวิตของเราจะไม่สูญเปล่า เพราะพระองค์ทรงเห็นคุณค่าแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำเพื่อพระองค์ ไม่ว่าวันนี้คุณจะ เป็น คนล้างจานหรือว่าช่วยเก็บขยะคุณอาจจะเป็นผู้นำนมัสการ หรือทำในสิ่งเล็กๆน้อยๆเพียงแค่อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่คริสตจักร พระเจ้าก็ทรงทราบ และนี่คือชีวิต ที่ยำเกรงพระเจ้าและพระองค์จะเมตตาต่อคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระองค์ สำหรับข้าพเจ้าความช่วยเหลือของพระเจ้า ผ่านมาทางคนที่เพิ่งไปรู้จักกับญาติแล้วก็บังเอิญว่าเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่สามารถช่วยเคลียร์ปัญหาต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่าลืมว่าแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราพระเจ้าทรงฟังและพระองค์ก็ทรงได้ยินและพระเมตตาของพระองค์จะมาถึงชีวิตของเราอย่างทันเวลาเสมอ หลายๆครั้งอาจจะผ่านพี่น้องอาจจะผ่านผู้คนหรือผ่านเหตุการณ์บางอย่างแต่เชื่อเถิดว่าพระเจ้าจะมีพระคุณสำหรับคุณในทุกๆวัน ข้อที่สิบแปดนะคะบอกว่าแล้วเราจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรมระหว่างคนที่ปรนนิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปรนนิบัติพระองค์ได้อีกครั้ง วันนี้เราเห็นได้แน่นอนค่ะระหว่างคนที่เป็นคนชอบธรรมและคนอธรรม คนที่ เป็นคนชอบธรรม เขาจะเห็นความยุติธรรมของพระเจ้าในชีวิตของเขาคนชอบธรรมคือใครคนชอบธรรมคือคนที่ยำเกรงพระเจ้ายึดมั่นในความเชื่อในพระคำของพระเจ้าและในพระสัญญาของพระองค์ คนชอบธรรมมั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าจะทรงฟังและได้ยินคำอธิษฐานของเขา เพราะพระองค์ทรงห่วงใยพระองค์ทรงจดชื่อและนับคุณเป็นคนของพระองค์ พระองค์จะมีเมตตาต่อคุณ ในขณะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าพระเจ้ายังเงียบอยู่หรือว่าพระเจ้ายังไม่ตอบ ต้องใช้คำว่าความรู้สึกนะคะ เพราะว่าแท้จริงแล้วพระเจ้ายังพูดคุยกับเราอยู่ในทุกวัน พระเจ้าพูดคุยกับเราผ่านทางไหนคะ ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ นี่คือจุดหนึ่งที่จะเห็นชัดระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรมคือคนชอบธรรมจะรักพระวจนะของพระเจ้าจะอ่านตรึกตรองใคร่ครวญ และนั่นทำให้คนชอบธรรมได้ยินเสียงของพระเจ้า ได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้ของพระเจ้า แต่คนอธรรมจะไม่ใส่ใจในพระคำของพระเจ้า เขาจึงไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า วันนี้พี่น้องคะเราเป็นคนชอบธรรมผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์แล้วเราจึงเป็นของพระองค์ ขอที่เราจะแสวงหา สิ่งที่พระเจ้าตรัสเสียงที่พระเจ้าตรัส ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าให้เรามั่นใจว่า พระเจ้ารับฟังทุกสิ่งที่เราพูดคุยทุกสิ่งที่เราอธิษฐานและพระองค์พร้อมที่จะมีเมตตาต่อชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นคนของพระองค์ แม้ว่าในโลกของเราในโลกนี้เราอาจจะไม่เห็นชัดเจนว่าสุดท้ายคนชอบธรรมและคนอธรรมเป็นยังไงแต่ในพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้แล้วว่าในวันสุดท้ายวันแห่งการพิพากษาพระองค์จะทรงแยกคนชอบธรรมและคนอธรรม ขอที่เราทั้งหลายผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าที่อยู่ที่นี่ในวันนี้จะมีความเชื่อที่เราจะยึดมั่นในความรักในความห่วงใยของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงใส่ใจ แม้แต่ดีเทลเล็กๆในชีวิตของเราแม้แต่การที่เราพูดคุยกันพระองค์ได้ยิน และพระองค์พร้อมที่จะช่วยพระเมตตาของพระองค์ อยู่ไม่ไกลจากชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ เข้ามาอยู่ในความรักและพระเมตตาคุณของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ตรัสกับเราทั้งหลาย ที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นถึงความรักความใส่ใจของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายแม้แต่ในสิ่งเล็กน้อย ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะไม่สนใจที่ความรู้สึกแต่จะยึดมั่นในความจริงของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์ ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงนำที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะดำเนินชีวิต อย่างคนของพระองค์ที่ข้าพระองค์จะรักพระองค์ที่ข้าพระองค์จะเชื่อฟังพระองค์และแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับความใส่ใจและความจริงจากพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้ด้วย เราอธิษฐานและสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ